วันนี้ร้านเจออนเปิดแต่เช้านะคะ บรรยากาศที่บ้านนะคะนี่ บรรยากาศเถียงนาค่ะ บรรยากาศธรรมชาติมาก เป็นทุ่งนานะคะ ที่ครัวเจออนนะจ๊ะ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะคะ บรรยากาศรอบบ้านนะคะ บรรยากาศรอบบ้าน ติดถนนเส้นนั้นรอพออาจสามารถมาบ้านพลเมือง นะพี่น้อง นี่ ถนนเส้นนี้ แล้วก็วันนี้ นี่มีตำปู ปลาหมึกนะจ๊ะข้าวโพดจากสวนนะจ๊ะ ผักที่สวนข้างบ้านเลยพี่น้อง มีทุกอย่างปลูกสิ่งที่กินได้หมด ผักนาวก็จากสวนพี่น้อง มะนาวข่าตะไคร้นะคะ เยอะแยะ ปลูก ชะอม ส่วนหลังบ้าน ครัวเจออนนะจ๊ะ ปลูกทุกอย่างที่กินได้ แม้แต่ผักบุ้ง ผักบุ้งก็มีจ้ะ แต่ยอดสวยๆในสวน แต่ยอดงามๆรั้วบ้านนะคะรั้วบ้าน พี่น้อง บักพริกก็ปลูกเองจ้ะ นี่จ้ะ บักพริกบักเขียปลูกหมดค่ะ กล้วยก็มี บักริมฟ้าก็มีพี่น้องปลูกทุกอย่างที่กินได้ ที่ครัวเจออนเท่านั้น มะละกอนะคะ บักฮุงกระโดกพี่น้องบักฮุงเบิ่งแน่ บักฮุงนะจ๊ะบักฮุง บักมะละกอค่ะบักมะละกอ ต้นใหญ่ใหญ่ ปลูกทุกอย่างที่กินได้ นี่แต่บักฮุงติ่งเบิ่งแน่ ฟ้าแล้วพี่น้อง มะม่วงด้วยนะคะ มะม่วงจากต้นสดๆนะคะ เวลาตำก็สอยมาใหม่ๆนะจ๊ะ บริเวณรั้วบ้าน อยากกินก้อยกับใบบักตูมพี่น้อง บรรยากาศดีดีวันนี้ฝนตกรินริน เบิ่งบักม่วง มืด ม่วงสามฤดู พอได้กินได้อยาก ปลูกทุกอย่างที่กินได้ โอ้ เป็นดอกก็กำลังเป็นดอก